สวัสดีครับ พบกับผม SEFY EZ คนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนทุกท่าน รู้จักการ tank Demon nuc นะครับผม ซึ่งเป็นแทงที่ สายแทงจำนวนมากนั้นจะรู้สึกว่าเอื่อมละอาเหลือเกิน เพราะมันแรงโคตรเลย แทงยังไงดีวะเนี่ยไอตัวเนี้ยเนี่ย เดี๋ยวผมจะสอนคร่าวๆนะครับ ให้ดู ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะไปสากลก่อนไหม เพราะว่าคนน้อยเหลือเกินอ่ะตรงนี้ ไม่ค่อยมีคนตีต้องไปสากล โอเค มาละ ทีนี้เราจะหาตี้นะครับ ก็ให้พิมพ์ว่า LFP ถ้าจะลงอะไรแบบผมจะลง Ultimate ใช่ไหมผมก็ Ultimate Ulti Ulti Tank ร้อย โอเค มีคน-1เนี่ย ก็ได้รับความเชิญละ อ้าวไหนบอกว่า-1ไงขาดอีกตั้งสอง โอเค ตี้ครบละ แต่ว่ารู้สึกว่าอีกคนหนึ่งเขาจะกินบ้านอยู่ เดี๋ยวผมจะพามาดู combo คร่าวๆกันนะ โดย combo ของผมไอ้นี่จะเป็นเป็นไล่ buff ไล่ haste ครับ แบบไม่ยืนนิ่ง อันนี้ก็จะเป็นเพิ่มต้านทานเวทต้านทานกายภาพนะ อันนี้จะเป็น buff เพิ่ม mana ให้เพื่อนสนับสนุน อันนี้ร่างแยกธรรมดาปกติ อันนี้เป็นไล่เป็น buff ไล่ Sanctuary อันนี้จะเป็น buff เปิดนะครับสำหรับผมก็คือจะเปิดด้วย Night Stand โอเค อุปกรณ์ก็คร่าวๆครับ ประมาณนี้ ให้เพื่อนลงไปหมดแล้ว เดี๋ยว status ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับแท้งมันปกติ อันนี้คือทุกท่านจะเลือกก็ได้นะครับ ว่าจะ ตีด้านหน้าด้านหลัง อันนี้ผมลองตีด้านหลังนี่ ปาโล่ครับ ต้องปาโล่เปิดครับ แล้วก็นี่นะ combo เปิดผม นะ ต่อไปก็ Sanctuary ทุกท่านดู skill วงไฟดีนะครับ ดูได้นะ เห็นไหมว่ามันทำไมว่าเนี่ย skill เนี่ยครับที่แทงส่วนมากจะตาย แต่ว่าเป็น skill ที่ รุนแรงโคตรๆครับ คราวนี้ก็ไล่ครับ Sanctuary อะไรไป แล้วก็เห็นครับ ผมก็มี skill heal เอาไว้เด้งเลือด ถ้าเห็นวงฟ้าอย่างนี้ต้องกดล้มคว่ำครับ เพราะมันจะเป็นแบบบอสมันจะแบบเปิดวงรอบแบบถ้ามันเราปล่อยให้แบบว่ามันใช้ skill นะสีฟ้าเมื่อกี้ โอเค เรียบร้อย ยังไม่พอใจขออีกรอบ โอเค ผมไปทดสอบมาละคราวนี้ผมจะลองแบบไม่ใช้ยานะครับ ไม่ใช้รีเวต้าอัตโนมัติละ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมแม่ง รู้สึกว่าผมสามารถยืนได้ละเรียนรู้ skill play บอสละตอนนี้ มาดูกันเดี๋ยวมันหนัก คราวนี้ผมไม่เดินอ้อมครับ ผมเปิดด้านหน้าเลย เปิดด้วยปาโลปุ้ม Skill ที่ต้องระวังต้นเกมก็ skill สีฟ้านะครับวงฟ้า ส่วนอันนี้จะเป็น head ball ครับที่มันปาบอลใส่เพื่อน นี่ปาบอลนะปาบอลนี่เป็น skill ของ head ball นะครับ นี่วงฟ้านะครับวงฟ้า กดบล็อกก็ต้องกด P defense ครับเพราะรู้สึกว่ามันแรงเกินไปถ้ายืนรับอ่ะ ท่านี้กดการ์ดเอาก็ได้ครับ วงไฟละ ล้มความมัน ไม่ใช่พังงะมัน ปาโล่ไปด้วยถ้ามันทำแบบนี้ ครับก็จะประมาณนี้แต่ว่ายังไม่พอใจครับขออีกรอบหนึ่ง ลืมไปเพื่อทุกคนสงสัยครับว่าบับบ้านผมกินอะไรผมกินอยู่แค่นี้ครับฟื้นฟูกับ MP ครับไม่ได้กินแบบต้านทานนะครับ เปิดเหมือนเดิมเปิดไปทำภาวะผิดปกติสบอสปาโลปกติไปจากนั้นเดินไปไล่ buff นะครับไล่ buff เปิดเซนจูรี่ ถ้ามันเลงเพื่อนอย่างนี้ก็โอเคเลยเดคอเจเตอร์ไปนะครับร่างแยกมานาจะได้รีไว จังหวะนี้นะครับก็ยืนสู้ครับตีธรรมดาให้เพื่อนปรับโพเลตไป วงฟ้ามาครับ วงฟ้ามาก็รอการจังหวะ P defense ศูนย์ damage เข้าศูนย์เรียบร้อย วงแดงจาก monster มันไม่เท่าไหร่ครับ แต่วันนี้ต้องล้มคว่ำมัน พอวงฟ้ามันจะปล่อยวงฟ้าตอนเลือดมันเหลือเลข6ก็กดล้มคว่ำ บล็อก P defense ไปไกลอย่างนี้ ถ้ามันไปไกลอย่างนี้โหแล้วมอนเต็มเลย ก็ปาโล่ใส่มันเลยตายหมดครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ tank Demon nuc บอสที่ทำให้แทงเอื่อมละอาและเป็นบอสที่ เวลได้สบายๆนะครับ gameplay tank ก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าทุกท่านแบบว่ามีเพื่อนที่ทำ buff ต้านทานเวทต้านทานกายภาพเพื่อนๆอาจจะสบายๆกว่านี้ นะครับ โอเคออกตีนะครับ เป็นยังไงบ้างครับก็ถ้าชอบก็ กดถูกใจกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับโดยที่ใครมีเรื่องสงสัยหรือมีเรื่องสอบถามก็สามารถสอบถามใต้คอมเมนต์ได้นะครับขอบคุณครับผม